ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันพุธเป็นวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับ เป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศ ตามที่มีการประกาศเตือนในเรื่องของอากาศภาวะปั่นป่วนแปรปรวนในช่วงกลางเดือนนะครับ ก็เรียกว่าผ่านไปแล้ว อาจจะมีฝนตกได้เล็กน้อยในบางพื้นที่ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปล่ะ จากนี้ไปก็คือในส่วนของเอ่อกรณีที่เราทราบกันนะครับว่าความแปรปรวนเหล่านี้มันเกิดจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังในขณะเดียวกันลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็เข้ามาทางภาคอีสานเข้าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าตะวันออกเข้าภาคกลางก็ผ่านไปลงทางมหาสมุทรอินเดียแล้วจากนี้ไปฝนมีไหม ไม่มีครับอาจจะมีเล็กน้อยอากาศล่ะก็เริ่มที่จะมีความกดอากาศลงมาอีกนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับหนาวแค่อากาศเย็นแค่นี้พอแล้วครับสำหรับการเจริญเติบโตของพืชในเรื่องของการขยายพันธุ์ เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจในลักษณะว่าไม่ต้องหนาว ความสามารถของเราในฐานะที่เป็นผู้จัดการสวนเนี่ยเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการให้ไม้ผลของเราเนี่ยออกดอกได้การหนาวจะทำให้ดอกชะงัก จริงไหมจริงครับ แต่ในขณะเดียวกันการที่หนาวและดอกชะงักก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดความเครียดสูงสุดและอาจจะทำให้เกิดการออกดอกในลักษณะที่มากเกินความจำเป็น ก็เป็นเหตุปัจจัยสนับสนุนได้อีกเช่นเดียวกัน วันนี้เป็นวันพุธประเด็นเรื่องของมังคุดผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่าเราก็คงไม่ได้เสนอเฉพาะเรื่องการบริหารจัดการวันนี้เราจะคุยว่าความผิดพลาดของการที่เราจะไปชักนำให้มังคุดออกดอกเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ไม่ใช่เป็นการนำเสนอในลักษณะ เอ่อ ให้แนวทางอย่างเดียวครับ เราไปสรุปมูลเหตุและเหตุผลทั้งในเรื่องของ เอ่อ สรีระในเรื่องของพฤติกรรมการเจริญเติบโตของมังคุดว่าที่ผ่านมาเราทำสวนเนี่ยจนไม่ประสบความสำเร็จก็เยอะ ที่ประสบความสำเร็จก็เยอะ ในช่วงของการชักนำให้ออกดอกเนี่ยทำไมความผิดพลาดเหล่านี้มันมีอะไรและอะไรเป็นเหตุปัจจัย เราจะได้หลบเลี่ยงตรงนี้ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่จะพูดคุยกันในวันนี้ มาดูในด้านของข่าวสารนะครับ ข่าวสารนั้นข่าวแรกก็คงเป็นเรื่องของทำไมช่วงนี้ทุเรียนเกิดโรคหนักจริงๆ หมอทุเรียนมันปะทุใหญ่เลยนะครับ บางต้นก็มีอาการใบเหลือง บางต้นก็มีแผลช้ำ ประเด็นตรงนี้ผมจะตอบให้ท่านได้เข้าใจว่า กรณีของอาการที่เป็นต้นเน่า มีอาการฉ่ำน้ำและปะทุออกมาเนี่ยจำได้นะครับ มันเป็นทุกปีเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยช่วงใดก็ตามครับ ที่อากาศมันอึมครึม แสงแดดไม่มี ทุเรียนไม่มีการคายน้ำ ความชื้นสัมผัสในอากาศยังสูงอยู่ ทุเรียนไม่คายน้ำ เพราะไม่คายน้ำเนี่ยมันก็จะฝังอยู่ อัตราการคายน้ำเนี่ยมันก็จะน้อย เท่ากับว่าน้ำที่อยู่ในต้นเนี่ยเขาก็จะระบายออกหรือคายออกมาตามบาดแผล นี่คือเหตุที่หนึ่งเราต้องเข้าใจ แต่อาการตรงนี้เมื่อใดก็ตามที่ลมแรงอากาศโปร่งนะครับ ความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำลงมาจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบห้า เนี่ยลงมาเหลือ เจ็ดสิบ เขาจะมีอัตราการคายน้ำอย่างดี เพราะฉะนั้นอาการฉ่ำที่แผลก็จะหมดไป หรือหายไปกลายเป็นแผลแห้งอีก นี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราต้องอธิบายด้วยเหตุผล ทางสรีระทางโครงสร้างของต้น เหตุที่สอง ทำไมใบมันเหลืองร่วงมาก กรณีใบเหลืองร่วงมากเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจว่าที่ผ่านมา ในสภาวะที่ทุเรียนเนี่ยได้รับน้ำฝน ใบเหล่านี้เขาอาศัยน้ำฝน ในน้ำฝนก็จะมีน้ำมีธาตุอาหารบางส่วน เขาก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่เมื่อถึงเวลาที่ความชื้นสัมผัสในอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงจาก แปดสิบห้า เก้าสิบ ลงมาเหลือ เจ็ดสิบ นั่นก็เท่ากับว่าฝนไม่ตก ใบที่เป็นใบชราภาพ ใบที่เสื่อมสภาพ ใบที่หมดอายุก็จะเริ่มแสดงอาการเหลืองแล้วก็หลุดร่วง แต่ให้เข้าใจนะครับว่าพฤติกรรมของทุเรียนเหล่านี้เนี่ยการที่เขาเหลืองร่วงโดยธรรมชาติอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามไปแล้วแต่ แต่เขาจะมีการสั่งการให้เก็บพลังงานกลับขึ้นไปแล้ว ไปเก็บไว้ในต้นแล้วนะครับ อันนี้คือเรื่องของธรรมชาติ แต่ถ้ามันเหลืองร่วงเป็นกิ่งๆ อันนั้นเกิดจากสภาวะที่เราต้องเข้าใจว่าการลำเลียงน้ำขึ้นไปไม่ถึง เพราะเดิมหน้าฝนเนี่ยเขาได้รับอากาศ ครั้นพอมาถึงช่วงนี้ปรากฏว่าอากาศไม่มี คานคายน้ำสูง นะครับมันก็เลยการให้น้ำฝนไม่มาเลี้ยงใบก็เกิดอาการเหลืองแล้วก็ร่วงไป ให้เข้าใจว่าเป็นการร่วงที่ใบเก่าใบแก่ใบรุ่นพี่ที่อยู่ภายในทรงพุ่ม อันนี้ก็คืออีกกรณีหนึ่ง แต่ถ้า มันเป็นเหลืองทั้งต้นนั่นหมายความว่าระบบท่อส่งน้ำส่งอาหารถูกตัดทำลายด้วยระบบท่อเมนเลยนะครับถ้าเปรียบระบบระบบน้ำในสวนก็คือท่อเมนของเราจากเครื่องคือท่อเมนท่อเมนระเบิดท่อเมนแตกเสียหายน้ำไปไม่ได้อันนั้นก็คือเหลืองทั้งต้น จะเกิดจากอะไรเกิดจากรากเน่าเน่าคอดินแล้วก็ลำต้นเน่า นี่คือประเด็นที่ผมอยากจะสรุปให้ท่านได้เข้าใจว่า เราจะต้องไปหาเหตุว่าอะไรคือตำแหน่งที่เป็นเหตุที่ทำให้เกิดอาการใบเหลืองร่วง แล้วเราก็จะเข้าไปสู่กระบวนการบริหารจัดการบางสวนตอนนี้รุนแรงเพราะว่าที่ผ่านมาหลังน้ำท่วมนะครับหรือน้ำไปขังอยู่หลายบาทหลายวัน คือถ้าวันกับคืนหนึ่งไม่ได้มีปัญหาครับแต่ถ้าสามวันไปแล้วเนี่ยน่าจะมีผลเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นส่วนที่เราต้องอธิบาย ประเด็นต่อมาก็คือกรณีเน่าที่มันฉ่ำเนี่ยวันนี้บริษัทซินเชนทาคอร์ปอเรชั่นนะครับเรารู้จักกันดีว่าถ้ากรณีที่เป็นแผลเน่าเราก็มีไฟแท็บ ไฟแท็บเนี่ยจะเป็นในส่วนของสารเคมีเมทาล็อกซิล สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับแมนโคเซปเราก็เอามาทาแผล การทาก็คือเกาการสลับการสกัดหรือการบั้งแล้วก็การทานะครับ นี่คือตัวที่จะช่วยท่านได้ในระดับที่เรียกว่าเป็นสารเคมีที่ใช้เฉพาะเจาะจงกับการทาแผลเน่าก็หาซื้อได้ครับที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาสำหรับประเด็นสาระในส่วนของมังคุดที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คงเป็นประเด็นที่ผมจะสรุปเหตุการณ์ในอดีตจนถึงปัจจุบันว่าทำอย่างไร เราถึงเกิดความผิดพลาดในกรณีของการกระตุ้นหรือการชักนำให้มังคุดออกดอกเป็นคำถามเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับคือส่วนใหญ่แล้วจะพูดกันว่าทำยังไงให้มังคุดออกดอกเราก็พูดมาแล้วแต่เคยมีหรือไม่ที่จะมีใครก็ตามที่มาสรุปมูลเหตุว่าความผิดพลาดของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่ทำให้มังคุดต้องการให้ออกดอกแล้วแต่ทำไมมันพลาดพลาดเป็นอย่างไรก็คือหนึ่งดอกไม่ออก สองดอกออกมากจนกระคายเป็นมังคุดดอกช่อและสาม ผิดพลาดกลายเป็นใบอ่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาย้อนกลับดูว่าพฤติกรรมของมังคุดเนี่ย เราสรุปได้เลยครับว่าการออกดอกของมังคุด ตัวสำคัญตัวที่หนึ่งก็คือเรื่องของอายุใบ ถ้าเป็นใบรุ่นใหม่ที่สมบูรณ์ที่แตกใบอ่อนมาแล้วมีอายุสี่เดือนความผิดพลาดจะน้อยมากให้น้ำอย่างไรเขาก็เป็นดอกได้เพราะเขาสมบูรณ์อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือถ้าเป็นมังคุดที่เป็นใบแก่หกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือน มังคุดเหล่านี้ ก็จะออกดอกได้แต่ การออกดอกได้ตามอายุนั้นมันก็จะต้องย้อนกลับมาดูความสมบูรณ์ ถ้าเขาไม่เคยให้ผลผลิตหรือว่าเป็นใบที่สมบูรณ์แล้วไม่ให้ผลผลิตที่ผ่านมาโอกาสเป็นดอกย่อมสูง นะครับแต่เนื่องจากอายุใบเนี่ยเขานานมากเพราะฉะนั้นในหลักทางเทคนิคการจัดการเนี่ยมันมีโอกาสเป็นดอกก็ได้เป็นใบก็ได้ ให้ย้ำนะครับว่ามีโอกาสเป็นดอกก็ได้ เป็นใบก็ได้วัดดวงกัน ห้าสิบห้าสิบ แล้วอะไรล่ะเป็นตัวองค์ประกอบสำคัญ องค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เกิดการเบี่ยงเบนว่าจะเป็นดอกหรือเป็นใบมันก็มาจากสองปัจจัยครับนั่นก็คือสภาพอากาศ ถ้าความชื้นยังสูง ความชื้นสัมผัสเนี่ยความชื้นอะไรความชื้นในอากาศ ถ้าความชื้นยังสูงโอกาสที่เขาไม่เครียดก็ย่อมสูงโอกาสที่จะไม่ออกดอกก็สูงตาม ตัวที่สองครับน้ำการบริหารจัดการน้ำภายในโคนต้น เขาเป็นพืชที่มีระบบรากลึก โอกาสที่การที่เขาจะสูญเสียน้ำก็น้อย และ การที่ให้น้ำมาก และให้น้ำทีหรือให้น้ำมากเกินปริมาณก็จะกลายเป็นการกระตุ้นให้เกิดการแตกใบอ่อน สรุปก็คือการให้น้ำผิดพลาด กรณีของในอดีตเนี่ย เป็นมังคุดน้ำล่องสิบวันครั้งสิบวันครั้งสิบวันครั้ง ได้ดอกปนใบ คือดอกมาก่อนใบตามมานะครับทีนี้ประเด็นก็อยู่ตรงนี้ว่า สรุปเลยว่ามันมีความชื้นกับอากาศกับการบริหารจัดการน้ำที่ผิดพลาด นั่นคือต่อมา ที่ทำให้เกิดเป็นใบ ถ้าให้น้ำน้อยอดน้ำน้อยอดน้ำนาน ก็จะกลายเป็นดอกช่อ ดอกช่อก็คือที่เราเรียกว่าโป๊ยเซียน อันนี้ก็คือเกิดจากอะไรเกิดจากการบังคับมากหนาวมากให้น้ำน้อยและถ่วงไว้จนกระทั่งถึงเกิดความเครียดสูงสุดเลยกลายเป็นมังคุดช่อ ลักษณะของการเคลื่อนตัวของตาเนี่ยคือตาเนี่ยเป็นตาเดียวอยู่ภายใต้ซอกใบ พอเขาฟอร์มตาเสร็จแทนที่เขาจะกระทุ้งขึ้นออกมาเพราะ น้ำเป็นตัวส่ง น้ำไม่มีจะส่งเพราะถ้าไม่มีจะส่งเขาก็ตาก็ไม่สามารถเคลื่อนออกมาได้พอเคลื่อนออกมาไม่ได้เขาก็แตกออกเป็นจากหนึ่งกลายเป็นสาม ก็สะสมอยู่ในนั้น พอแตกจากหนึ่งกลายเป็นสามเอ้ายังส่งออกไม่ได้อีกเขาก็จะแตกออกมากลายเป็นเก้า นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุว่าการฟอร์มตานั้นมันจะเกิดจากการให้น้ำน้อยการถ่วงใบไว้นานและอากาศข้างนอกมีความรุนแรงในลักษณะของความเครียดคือหนาวเย็นกระแสลมแรง แล้วพออากาศเอื้อมหน่วยปั๊บเขาผลุดออกมาก็กลายเป็นดอกช่อ นี่คือเหตุ ทีนี้เราก็ต้องหันกลับมาดูว่า ในส่วนของกรณีใบแก่เนี่ยมันก็มีแค่นี้ ถ้าหากว่าน้ำดีจังหวะดีอากาศดีใบสมบูรณ์ดีเขาจะหลุดออกมาเป็นดอกเดี่ยว แล้วก็ใช้ระยะเวลาตามธรรมชาติของเขา นี่คือกรณีใบแก่ ส่วนกรณีใบเพสลาด ความผิดพลาดหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นก็คือ ต้นทุนครับ พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยจะทำตาม ก็คือพอถึงเวลาที่เราจะชักนำให้ออกดอก ก็เหมือนกับเตรียมต้น เปิดโคนคาดโคนตัดแต่งกิ่งลมควัน อันนั้นคือเรื่องของการไปสร้างให้มังคุด พัฒนา เป็นใบอ่อนนะครับ ผมย้ำตรงนี้ว่านั่นคือการกระตุกการกระตุ้นการสร้างสภาพโครงสร้างสวนให้มังคุดแตกใบอ่อน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราทำได้นะครับ ต้องต้องเป็นเดือนกรกฎาโน้น ไม่ใช่เดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกายน ถ้าท่านทำเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกาเป็นการส่งเสริมให้เกิดการแตกใบอ่อน นี่คือความผิดพลาดที่หนึ่ง หลายท่านก็บอกว่าเฮ้ยไม่จริงอะหมอทุเรียน ก็ให้ดูสักวิชาการใดในหน่วยงานองค์กรราชการเขาแนะนำอย่างนี้ทั้งนั้นเลย ให้ตัดแต่งกิ่ง ให้ทำตรงนู้นให้ใส่นู่นให้ใส่อะไรต่ออะไร ผมเรียนว่านั่นนะคือใช่ครับ แต่ไม่ใช่เดือนนี้ ไม่ใช่เดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกายน เพราะเดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่ต้องไม่ทำอะไรเลย หลายท่านก็แล้วแต่ท่านนะครับ ท่านจะใช้ดุลพินิจในการเชื่อใครก็แล้วแต่แต่ สิ่งที่ผมอธิบายอยู่นี่มันเป็นลักษณะพฤติกรรม หรือการเจริญเติบโตโดยตามสรีระของมังคุด เราใช้เวลาศึกษาตรงนี้มา สี่สิบห้าสิบ ปี เอ้า ทำไมจะถึง ห้าสิบ ปี ก็ถือว่า รับข้อมูลมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อาวุโสที่เป็นผู้มีความรู้และก็ตั้งข้อสังเกต ในส่วนผมเองนั้นก็ทำมังคุดมาตลอด สามสิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูข้อมูลกันในลักษณะตรงนี้ด้วย อ้าว กรณี ผิดพลาดเป็นใบอ่อนนี่คือเหตุปัจจัยที่หนึ่ง เพราะเราไปดูในเรื่องของเอ่อคำแนะนำ และการปฏิบัติ ทีนี้มาดูส่วนที่สองครับ ส่วนที่สองก็คือความผิดพลาดก็คือเราฟักต้นทุนทั้งหมดที่มีอยู่ทั้งในหน่วยงานองค์กรหรือบริษัทเอกชนต่างๆ ก็แนะนำว่าให้ส่งเสริมการออกดอก กรณีการส่งเสริมการออกดอกกับการสะสมความสมบูรณ์นั้นผมได้เรียนไว้เป็นที่เข้าใจแล้วนะครับว่าการชักนำให้ออกดอกก็คือการชักนำให้ออกดอก การเตรียมสภาพใบให้พร้อมก็คือการทำใบให้สมบูรณ์ให้ใบแก่ ปุ๋ยทางใบ อาหารเสริม เหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมคลอรีนในไมโครมิกเอฟในเทสเอสพีในคูวัตอันนั้นคือการบำรุงการให้ในส่วนของแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียม และก็สังกะสีถ้าเกิดหนาว อันนี้คือการบำรุง ส่วนกรณีของการกระตุกหรือการกระตุ้นหรือการชักนำให้ออกดอก เป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในส่วนที่หนึ่งและการใช้ปัจจัยไปคุมใบให้ตาใบเป็นตาดอกก็คือตัวโพแทสเซียมไนเตรตนะครับมีการกระตุ้นตาก็มี สิบสาม ศูนย์ สี่ หก สารสกัดจากสาหร่ายสาหร่ายอะมิโนเซเนกอน สองพัน ที เค บูสเตอร์ สปีดบูม อันนี้คือสาหร่ายกรดอะมิโนมีอะโทนิก มีสารกำจัดแมลงไปเพิ่มเติมเพื่อคุมกำจัดแมลงให้เสร็จแล้วก็ไปเสริมสร้างในการสร้างสภาวะความเครียดเมื่อก่อนเราใช้คอไพริฟอร์ดปัจจุบันไม่มีเราก็เลือกโอเมทาเอตไปจริงๆมันมีอีกตัวนะครับที่ดีมากๆเลยลองสอบถามดูว่าเฟนิโตรไทออน สมัยก่อนที่ผมทำงานครั้งแรกๆเนี่ยเราใช้ในการกำจัดตั๊กแตน นะครับ ถ้ามีตัวนี้ลองพัฒนาเอามาใช้ดู นี่คือกรณีของการปัจจัยที่ใช้ในการชักนำให้ออกดอกผมแยกให้ท่านเห็น แต่ส่วนที่ท่านเข้าใจก็คือเอาเราก็ทั้งบำรุงทั้งชักนำแต่ทำไมดอกมังคุดไม่ออก พี่น้องเกษตรกรครับท่านลืมไปอยู่เรื่องหนึ่งว่าอายุของใบ อายุของใบนั้นเป็นสาระสำคัญที่ท่านจะต้องเข้าใจแล้วก็ศึกษาท่านต้องไปพูดคุยกับมังคุดให้ได้ว่าเฮ้ยใบต้นนี้อายุเท่าไหร่กี่วันแล้ว มันควรจะออกดอกได้แล้วต้องมีอายุสี่เดือนครับ สามเดือนครึ่ง อันนั้นคือเรื่องของเทคนิคแต่โดยธรรมชาติที่เราศึกษามานะสี่เดือนแน่ๆ ถ้าสี่เดือนแล้วโอกาสออกดอกสูงมาก โอกาสที่จะจัดการให้ออกดอกได้ดีมากให้น้ำยังไงก็ไม่ผิดพลาดเพราะดอกเขาจะมา นี่คือประเด็นที่เราต้องทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดก็ตามใบของมังคุดของท่านยังไม่ครบสามเดือนครึ่งสี่เดือน ท่านไม่ต้องไปเปิดตาให้รับเพราะว่ามันเปิดไปกระเป๋าก็จะฉีกเอง หมดต้นทุนโดยใช่เหตุเราต้องเข้าใจถึงชนิดพืชแล้วก็ชนิดของปัจจัยอาถามว่างั้นให้ทำอะไรล่ะ ก็สะสมก็ได้ครับพ่นปัจจัยสะสมหรือใช้น้ำใช้อาหารทางดินรอเวลาครับ บางท่านพูดว่า เนี่ยจะเปิดตาแล้วยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยถึงท่านใส่ปุ๋ยไปก็ไม่ได้มีประโยชน์ณวันนี้เพราะกว่าปุ๋ยจะแตกตัวกว่าจะลายกว่าจะเคลื่อนที่กว่าจะ ผ่านกระบวนการจากพลังงานแสงและก็ธาตุอาหารกลายเป็นพลังงานนั้นต้องใช้ระยะเวลาเกินกว่ายี่สิบวันในมังคุดอ่ะ เพราะฉะนั้น บางท่านก็ถามผมผมก็บอกว่าไม่ต้องให้หรอก เพราะถ้าให้ปุ๋ยก็ต้องให้น้ำเพราะถ้าให้ปุ๋ยต้องเอาน้ำไปตัวทำละลายและถ้าให้น้ำผิดปกติมันก็จะไปผิดพลาด คำถามต่อมาก็คือแล้วจะให้ตอนไหนล่ะก็หลังจากที่เราได้ดอกแล้ว อย่าลืมนะครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องเข้าใจคือการที่มังคุดเขาสะสมความสมบูรณ์เขาไม่ได้สะสมแค่วันเดียวสองวันหรือเดือนเดียวครับเขาใช้เวลาอย่างน้อย สี่ถึงหก เดือนในการสะสมความสมบูรณ์ของใบชุดที่จะออกดอก เพราะฉะนั้น ตรงนี้จึงเป็นคำตอบว่าถึงไม่ยังไม่ได้ให้ก็ไม่ต้องให้ ไปให้เมื่อไหร่ก็ไปให้เอาหลังจากที่เขาออกดอกแล้วความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของต้นทุน เพราะเราไม่ได้เข้าใจว่ามังคุดเขาออกดอกเนี่ยเขาจะต้องมีองค์ประกอบอะไร เราคิดว่าเรา มีทุน เรามีปัจจัยเราจะไปบังคับ ยากมากครับสำหรับพืชที่เป็นระบบรากลึกโดยเฉพาะมังคุดเพราะรากก็ลึกไขหรือแว็กของใบก็ค่อนข้างจะหนา นี่เป็นประเด็นที่อยากจะอธิบายต่อว่า เรา หมดต้นทุนโดยที่เราชักนำให้ออกดอกแต่ไม่ออกดอก องค์ประกอบต่อมานะครับ เราบริหารถูกต้องใช้ปัจจัยถูกต้องให้น้ำถูกต้อง แต่ใบยังไม่ได้มันก็ไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน นี่คือประเด็นทีนี้ก็ต้องมาดูว่าแล้วถ้าเมื่อเรามีการศึกษาเรียนรู้เราทำความเข้าใจ ว่าใบเนี่ยอายุมันไม่ได้จริงๆเราลดลงมาได้ไหมจากสี่เดือนให้มาเหลือสามเดือน จากสามเดือนให้มาลงเหลือสองเดือน เราสามารถทำได้ครับนั่นก็คืองานวิจัยที่ผมได้ทำมาตลอดแล้วก็ได้แนะนำจนกระทั่งกลายเป็นกระแส มีกระแสมาจากไหนมาจากผู้ที่ทำหน้าที่รับจ้างเก็บมังคุด เรื่องนี้แปลกนะครับ พี่น้องเกษตรกรกลับไม่เชื่อ เวลาที่ผมอธิบายในรายการวิทยุท่านไม่เชื่อ ท่านก็ฟังอยู่เออก็รับรู้ แต่พอคนเก็บมังคุดมาเล่าให้ฟังว่าเขาไปเก็บมังคุดสวนนี้เขาใช้เทคนิคใช้สารลำไยอย่างนี้ใช้วิธีนี้ ท่านกลับเชื่อ เออก็เป็นเรื่องแปลก เพราะอะไรไม่แปลกหรอกครับเป็นเรื่องที่มันเป็นผลงานที่เขาไปรู้มาเขาไปดำเนินการมาเมื่อท่านสนใจท่านก็ฟังตรงนี้ได้ สารลำไยคืออะไรสารลำไยก็คือโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรต เป็นประเด็นที่หนึ่ง ถามว่าให้อย่างไร การให้สารลำไยเนี่ยในงานวิจัยของผมไม่ได้ราดทางดินนะครับ ผมพ่นทางใบ พ่นตอนไหนพ่นตอนที่ใบอ่อนเขาโตออกแตกผิดพลาดแล้วมันแตกใบอ่อน นะครับใบมันโตออกมาแล้วใบกลางแล้ว ใช้อัตราเท่าไหร่ก็ใช้ที่ประมาณสองร้อยกรัมถึงสามร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรละลายแช่ไว้สักคืนหนึ่งก่อน ให้ดีที่สุดกวนให้เขาแตกตัวที่สุดนะครับแล้วก็เอาไปพ่นร่วมกับอะไรร่วมกับปัจจัยในการบำรุงใบนั่นเอง ถามว่าแล้วมันไม่มีผลเสียเลยไม่มีครับเพราะเราทำงานมาหมดเรียบร้อยแล้ว ระหว่างสองร้อยกับสามร้อยกรัมใช้ในอัตราอย่างไรกับลักษณะใบใบอ่อนมากใช้สองร้อยพ่นสามครั้ง หรือสี่ครั้ง นะครับถ้าใบเพสลาดหรือใบกลางเต็มที่แล้วใบแข็งแรงแล้วใช้สามร้อยพ่นสามครั้ง แค่นี้เองร่วมกับปัจจัยครับ เขาไปทำหน้าที่อย่างไรเขาก็จะไปเร่งให้ใบแก่ไปเร่งกระบวนการหายใจคายน้ำเปลี่ยนพลังงานกลายเป็นเรื่องของเอาธาตุอาหารพลังงานแสงมาผ่านเร่งกระบวนการสังเคราะห์แสงเสร็จเป็นแป้งเป็นน้ำตาลจากแป้งเป็นน้ำตาลเป็นพลังงานในรูปที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตในการออกดอก ในการเจริญเติบโตทางลำต้นนะครับ เพราะนั้นเราก็สามารถที่จะทำได้ ทำไปแล้วแล้วมันจะออกดอกได้อย่างไร เมื่อพลังงานที่ได้มาจากกระบวนการหายใจคายน้ำเขาก็จะไปทำให้มังคุดที่เป็นใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่ม ออกดอกได้เป็นลำดับที่หนึ่งถ้ากรณีที่ใบด้านนอกมีใบอ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้แตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้างในก็แตก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ทำได้ แต่ถ้าเป็นการแตกใบอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะเริ่มเห็นตาดอกเมื่อสามเดือน นี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นก็เทคนิค ดังนั้นผมก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาย้อนให้ฟัง ว่าจริงๆเนี่ยเทคนิค การดูแลการบริหารจัดการนั้น มีมานานแล้วแต่ท่านก็อาจจะกลัวเพราะมันเป็นสิ่งแปลก แต่พอคนไปเก็บมังคุดไปเล่าสู่กันฟัง กลับเชื่อ ก็เป็นเรื่องของผลการใช้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นทบทวนกันได้ ความผิดพลาดตรงนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญเราก็จะต้องย้อนกลับมาอีกว่า เมื่อทั้งหมดผมได้แสดงความผิดพลาดให้เห็นเด็ดแล้วเนี่ยแล้วการป้องกันหรือการไม่ให้เกิดปัญหา ผมเริ่มต้นจากเรื่องของการบริหารจัดการน้ำมังคุดต้นแก่มังคุดใบแก่มังคุดต้นใหญ่นะครับเป็นมังคุดที่มีอายุใบห้าหกเดือนเจ็ดเดือน หลักสำคัญ เราต้องเข้าใจว่า หลักสำคัญที่หนึ่งคือเราจะต้องให้น้ำมาก หนึ่งครั้ง หรือสองครั้ง การที่เราจะให้น้ำมากในจังหวะตรงนั้นเราต้องดูอะไรเป็นองค์ประกอบ เราต้องดูในส่วนของอากาศถ้าท่านที่มีเครื่องวัดของเจียไตท่านดูเลยครับว่าความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำลงมาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรากระแทกน้ำได้หรือกระทุ้งน้ำได้เลย ให้เท่าไหร่ไม่มีคำถามไม่มีคำตอบให้เต็มที่ครั้งเดียวครับ นี่คือคำตอบที่ถูกต้อง ให้นึกถึงในอดีตสมัยก่อนเนี่ยเราใช้ น้ำร่องสิบวันครั้งสิบวันครั้ง ถูกต้องไหมครับถ้าถูกต้องก็เราใช้เรียนแบบตรงนี้ได้ให้น้ำมากหนึ่งครั้งเต็มที่เลยนะครับเสร็จแล้วหลังจากครั้งที่หนึ่ง พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยท่านก็จะมีหลักการก็คือ พอถึงรอบวัน ที่จะให้ ท่านก็ไปดู ไปดูใบด้านนอก ไปดูใบด้านนอกเฮ้ยยอดมันยังไม่ขยับเลยก้านมันก็ยังย่นก้านมันก็ยังเหี่ยว นะครับร่องก็ยังเป็นเขาเรียกว่าร่องมันเป็น ยุบตัวลงไปเหมือนอาการขาดน้ำ ด้วยท่านไปดูใบของยอดมังคุดผิดตำแหน่งครับ คือสิ่งที่ท่านดูเนี่ยท่านดูแค่ใบด้านนอกของ ทรงพุ่มมังคุดท่านดูตรงนั้นไม่ได้ เพราะมันเป็นใบยอดอ่อน สิ่งที่เราควรจะดูคือดูจากง่ามของใบมังคุดที่เป็นใบแก่ที่ห้อยลงที่อยู่ภายในทรงพุ่ม เขาเต่งขึ้นมาหรือยัง ถ้าเขาเต่งขึ้นมาเล็กน้อยแล้วแตกลึกลงไปเซนหนึ่ง ท่านก็สามารถที่จะโชยน้ำได้ อย่าดูยอดใบด้านนอกนะครับต้องดูใบด้านในเสร็จแล้วท่านก็โชยน้ำ หรือท่านจะกระทุ้งน้ำก็อีกครั้งที่สองก็ยังพอได้ให้ดูจากกรณีของข้อเหลืองนะครับแตกแล้วถ้าเขาบวมเป่งขึ้นมาเล็กน้อยเราก็ต้องโชยน้ำ จากการให้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความผิดพลาดของพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่คือดูจากใบด้านนอกซึ่งไม่ใช่ครับต้องดูจากใบแก่ที่ห้อยลงจากใบด้านใน หลังจากนั้นเราก็ให้น้ำที่น้อยลง เมื่อเราให้น้ำทุกครั้งหลังการให้น้ำวันหนึ่งหรือสองวัน เราก็จะสามารถที่จะใช้ปัจจัยไปพ่นเพื่อชักนำให้ออกดอกมี สิบสาม ศูนย์ สี่ หก มีสาหร่ายมีอะมิโนมีอะโทนิกมียาฆ่าแมลง ทีนี้ ในกรณีที่เกิดความแตกต่างระหว่างต้นสมบูรณ์กับต้นไม่สมบูรณ์ ความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นจากใบแก่นั้นก็มีตรงที่ว่าเมื่อท่านกระทุ้งไปครั้งที่หนึ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงท่านก็กระทุ้งครั้งที่สอง ครั้งที่สองแล้วยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงท่านก็กระทุ้งครั้งที่สาม ปรากฏว่ามาเลยครับใบ นี่คือความผิดพลาด เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปกระตุ้นโดยการใช้น้ำเป็นตัวส่งคือมังคุดออกดอกได้เพราะน้ำผมอธิบายอย่างนี้เลยส่วนปัจจัยนั้นที่เราพ่นน่ะเป็นตัวที่กดให้ตาใบเป็นตาดอก ดังนั้นการให้น้ำจะต้องแม่นยำ กรณีของการบังคับวงน้ำเนี่ย เป็นส่วนที่จะทำให้ออกดอกได้เช่นเดียวกันแต่จะช้านะครับ การให้น้ำเต็มรัศมีทะลุรัศมีทรงพุ่มอันนั้นเหมาะสำหรับการที่จะไปใช้ในการกระตุ้นใบ หลังจากได้ดอกแล้ว เพราะฉะนั้นการให้น้ำให้น้ำเต็มที่ให้น้ำเต็มวงนะครับและให้น้ำในปริมาณมากหนึ่งก็ได้สองก็ได้หลังจากนั้นเราก็จะต้องให้น้ำลงในปริมาณต่ำข้อสุดท้ายที่เราจะต้องคำนึงมากที่สุดคือ ยามใดก็ตามที่อากาศหนาวลมแรงหรือความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำเรากระทุ้งน้ำได้ เต็มที่เลยนะครับแต่เราจะต้องระมัดระวังอยู่เรื่องหนึ่งว่าถ้าในสภาพที่หมอกลงน้ำค้างแรงมีความชื้นสูงเพราะเราไม่มีเครื่องวัดเราดูจากน้ำค้างได้ถ้าน้ำค้างยังแรงท่านจะต้องยังไม่มีการกระตุ้นไม่มีการกระตุกหรือไม่มีการกระทุ้งน้ำโดยเด็ดขาดเพราะมันเป็นโอกาสที่ท่านจะได้ใบอ่อนมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของพฤติกรรมของมังคุดในใบสุดท้ายเนี่ยตรงซอกใบเนี่ยนะครับ มีลักษณะของเนื้อเยื่อพิเศษเขาสามารถจะดูดซับความชื้นจากอากาศได้พอน้ำค้างลงก็ใบเต่งขึ้นมาได้นี่คือประเด็นเพราะนั้นเมื่อเขาได้รับความชื้นจากน้ำค้างหรืออากาศแล้วเอาน้ำไปตัวส่งมันก็จะกลายเป็นตาใบนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่เป็นความละเอียดขนาดนี้เนี่ยผมอยากให้ท่านเริ่มทำการศึกษาพูดคุยกับมังคุดให้ได้ถ้าท่านสามารถที่จะเข้าใจได้แล้วความผิดพลาดจะน้อยดังนั้นสรุปกันตรงนี้ว่าในการที่จะลดความเสี่ยงจากมังคุดใบแก่ ให้น้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้น้ำ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กระทุ้งเต็มที่ได้เมื่อ อากาศเย็นกระแสลมแรง อากาศแห้งความชื้นสัมผัสต่ำ หลังจากนั้นเราอาจจะกระทุ้งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ต้องภายใต้เงื่อนไขว่าควาการสังเกตที่ตายอดที่ห้อยลง และ หลังจากนั้นเราก็จะโชยต้องเข้าใจนะครับ ระยะเวลาของการให้น้ำเนี่ยมังคุดที่เป็นมังคุดแปลงผสมผสานอาจจะสิบวัน แปลงมังคุดที่เป็นแปลงโดดแปลงเดียวมีอากาศถ่ายเทดีก็อาจจะห้าวันหรือเจ็ดวันนี่คือวันเวลาปริมาณน้ำอธิบายมาแล้วเพราะนั้นการใช้ปัจจัยในการชักนำทำได้ทุกครั้งหลังจากที่มีการให้น้ำหรืออาจจะกระตุกน้ำสองครั้งแล้วชักนำให้ออกดอกหนึ่งครั้งก็ย่อมทำได้เช่นเดียวกันครับนี่คือประเด็นแก้ความผิดพลาดทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องกับมังคุดที่เราให้เป็นสาระความรู้ความเข้าใจในเช้าวันนี้สำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ